สวัสดีครับอยู่กับ ดั้มซิ่งเมืองบุรีรัมย์นะ อ๋อวันนี้รถได้ออกงานแล้ว นี่อยู่ที่ ประโคนชัยนะ ขึ้นเทศบาลพนมรุ้ง งานก็วันนี้เป็นงานรายวันนะ เดี๋ยวจะตักดินซอฟพวกนี้ออกแล้วก็จะเอาดินแห้งมาถม คุ้นๆนะเนี่ยเหมือนเหมือนเคยเห็นรถเอ่อเจิมซับ ของน้องมดตะนอย จมอยู่ตรงนี้ เอาดูสิ มาดูการเอารถลง โอ้ขนมานี่กิน พื้นที่เหมือนกันนะเพราะว่าไอ้ตัวดันมัน เดี๋ยวยก ของลงก่อน จะหมุนไหมนะหมุนหมุนหมุนจับก่อน อ่ะจะลงฝั่งไหนครับ โอ้ โอ้คิดว่าแต่เอาไอ้ตัวไอ้ทางผานลงไม่ไม่ใช่ป่ะ
ไม่ไม่ใช่
เขาเขาทางนี้ลงป่ะ อ๋อ โอ้ผมเข้าใจว่าต้องเอาไอ้ผานนั้นลงนะ อ่าโอเคครับ อู้
พอพอพอ
อู้ต้องเซียนนะ อันตราย อู้ นิดเดียวนะนี่ พูดถึงน้ำหนักอะ โอ้ สุดยอด สุดยอด โอ้ โอ้ สุดยอด สุดยอดนะ โอ้ ตรงนี้ก็ต้องระวังนะ โอ้ คือว่าชำนาญ โอ้ ลงยากพอสมควรนะเนี่ย ลงยากนะ ถ้า balance น้ำหนักไม่ได้นี่ โอ้ อยู่กับรถแมคโครของ เสี่ยลุงนางรองนะ เดี๋ยวจะเอา ขยะออกก่อนนะ เดี๋ยวจะไปเอาดินแห้งมาใส่ สะพาน โอเคครับผม เดี๋ยวเจอกันตอนไปเอาดิน